โดยการล่าแม่มดนั้นในขั้นตอนแรกมักเริ่มต้นด้วยการทดสอบง่ายๆคือจับตัวผู้ต้องสงสัยโยนลงไปในน้ำถ้าหากบุคคลใดเป็นแม่มดก็จะลอยขึ้นมาส่วนผู้ที่จมลงไปคือผู้บริสุทธิ์
สถานีไลค์
หากกล่าวถึงพ่อมดแม่มดนั้นคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีจากหนังสือเรื่องเล่าตำนานต่างๆตลอดจนนวนิยายผ่านทางภาพยนตร์ที่นำเสนอเรื่องราวของพ่อมดแม่มดในแง่มุมต่างที่แตกต่างกันไปโดยเรื่องราวตำนานเหล่านี้เป็นที่กล่าวขานและพูดถึงกันอย่างมากในยุคต้นและยุคกลางโดยคำนิยามที่ยุคกลางใช้เรียกเหล่าบรรดาผู้มีเวทมนต์เหล่านี้ว่าแม่มดโดยบรรดาเหล่าพ่อมดแม่มดนั้นจะมีความสามารถในด้านอันเป็นสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติอีกทั้งยังสามารถใช้เวทมนต์ทำสิ่งต่างๆและเป็นผู้มีความรู้และเชี่ยวชาญในการปรุงยาโดยพวกแม่มดนั้นแบ่งได้เป็น2ประเภทดังนี้ 1. แม่มดขาวแม่มดขาวนี้เป็นพวกที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งเหนือธรรมชาติพูดง่ายๆว่าเป็นแม่มดฝ่ายธรรมะก็ว่าได้ 2. แม่มดดำเป็นพวกแม่มดที่บูชาซาตานเป็นแม่มดฝ่ายอธรรมนั่นเองลักษณะของผู้ที่เข้าข่ายต้องสงสัยว่าเป็นแม่มดมีดังนี้ 1. พวกที่ปฏิเสธพระผู้เป็นเจ้าไม่เชื่อในหลักคำสอนของศาสนา 2. ผู้มีพฤติกรรมแปลกประหลาดจากคนทั่วไป 3. ผู้ที่ชอบปรากฏตัวออกมาในยามวิกาล 4. เป็นหญิงสาวสวยหน้าตาดีที่พักอาศัยอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไม่มีญาติหรือพี่น้อง 5. บุคคลผู้มีอายุยืนยาวกว่าคนปกติโดยทั่วไปในยุคนั้นชาวเมืองส่วนใหญ่มีพื้นฐานทางความเชื่อทางศาสนาที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าแทบจะแยกไม่ออกกันเลยทีเดียวระหว่างความเชื่อและความงมงายถึงกับประกาศไปทั่วว่าผู้ใดบังอาจเป็นศัตรูกับพระผู้เป็นเจ้ามันผู้นั้นก็คือศัตรูของเราเช่นกันพวกเขาเชื่อว่าคนที่เป็นแม่มดนั้นก่อนหน้าเป็นผู้ที่ได้ทำการขายวิญญาณกับซาตานจนสุดท้ายตนนั้นถูกครอบงำโดยสิ่งชั่วร้ายไปตลอดกาลนั่นเองโดยในยุคกลางของยุโรปหรือที่เรียกกันว่ายุคมืดนั้นได้ทำการล่าแม่มดและในยุคนั้นแม่มดถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายหลังจากนั้นได้มีการเปิดศึกทำสงครามกับพวกแม่มดด้วยการไล่ล่าและทำการกวาดล้างแม่มดอย่างเอาเป็นเอาตายตอนนั้นบรรดาบาทหลวงไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายอะไรที่เป็นเหตุการณ์ผิดปกติหรือเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ลึกลับเหนือธรรมชาติรวมถึงโรคระบาดต่างๆมักจะมีการกล่าวหาว่าเป็นผลงานของพวกแม่มดทั้งสิ้นอีกทั้งยังระดมกำลังกันตามหาผู้ต้องสงสัยซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นแพะรับบาปกันทั้งสิ้นแพะรับบาปเหล่านั้นเกิดจากการกลั่นแกล้งหรือคนที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนจึงใช้วิธีใส่ร้ายป้ายสีให้กับเหล่าคนบริสุทธิ์ว่าคนเหล่านั้นเป็นพวกแม่มดข้อกล่าวหาส่วนใหญ่นั้นก็เป็นไปอย่างเลื่อนลอยส่วนหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณานั้นก็ช่างดูน่าสมเพชทั้งสิ้นโดยส่วนมากการพิจารณารวมไปถึงการตัดสินทั้งหมดในตอนนั้นใช้แค่การดูรูปลักษณ์ภายนอกใครที่ดูมีพฤติกรรมแปลกแยกกว่าคนอื่นสุดท้ายก็ต้องกลายเป็นแพะรับบาปในที่สุดเหยื่อส่วนใหญ่ในตอนนั้นคือผู้หญิงมักถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดจากนั้นต่อมาก็จะถูกลากมาเผาประจานทั้งเป็นอย่างน่าอนาถไม่ใช่แค่คนที่มีหน้าตาอัปลักษณ์เท่านั้นผู้ที่มีหน้าตางดงามสวยเกินไป ก็มักจะถูกข้อกล่าวหานี้ด้วยเช่นกันเหตุเกิดเพราะความอิจฉาริษยาโดยมีการตั้งข้อกล่าวหาว่าพวกเธอเอาวิญญาณเข้าแลกกับเรือนร่างอันน่างดงามนั่นเองผู้คนในสมัยนั้นต่างเชื่อว่าการเจ็บป่วยเหตุการณ์เลวร้ายทั้งหมดในตอนนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติทุกคนในต่างเชื่อว่าการเจ็บป่วยและอุบัติเหตุต่างๆเป็นความตั้งใจที่เกิดขึ้นของแม่มดทั้งสิ้นและต่อมาได้มีการพิมพ์คู่มือพฤติกรรมของแม่มดเพื่อช่วยในการจับและล่าแม่มดให้เป็นไปได้อย่างถูกต้องและแม่นยำเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้บริสุทธิ์ต้องมาเป็นแพะรับบาปอีกด้วยโดยการล่าแม่มดนั้นในขั้นตอนแรกมักเริ่มต้นด้วยการทดสอบง่ายๆคือจับตัวผู้ต้องสงสัยโยนลงไปในน้ำถ้าหากบุคคลใดเป็นแม่มดก็จะลอยขึ้นมาส่วนผู้ที่จมลงไปคือผู้บริสุทธิ์พูดง่ายๆคือถ้าใครโดนกล่าวหาและโดนสอบสวนคำตอบก็มีแค่คำตอบเดียวนั่นก็คือถ้าจมน้ำตายถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ถ้าลอยน้ำก็แสดงว่าเป็นแม่มดสุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดีโดยคนที่ลอยน้ำนั้นจะโดนนำตัวไปสอบสวนต่อไปโดยขั้นตอนการสอบสวนจะคล้ายๆกันเมื่อถูกนำตัวขึ้นศาลผู้ต้องสงสัยจะถูกซักถามเกี่ยวกับเวทมนต์ที่ตนใช้อีกทั้งถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองที่มีกับซาตานคณะศักดิ์สิทธิ์จะบีบบังคับให้สารภาพและบอกชื่อผู้กระทำถ้าหากผู้ต้องสงสัยปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาผู้สอบสวนจะแก้ผ้าผู้ต้องสงสัยออกแล้วโกนขนให้หมดทั้งตัวเพื่อค้นหาเครื่องหมายปีศาจที่ปรากฏอยู่บนตัวของแต่ละคนด้วยบางครั้งตุ่มไตต่างๆก็อาจถูกระบุว่าเป็นเครื่องหมายแม่มดได้เหมือนกันบางครั้งหลบซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังมองไม่เห็นในยุคนั้นจึงต้องใช้อุปกรณ์แหลมคมเจาะหรือกรีดลงไปจึงจะพบหลังจากพบเครื่องหมายแม่มดก็จะบังคับให้สารภาพอีกครั้งถ้าปฏิเสธก็ทำการทรมานเริ่มด้วยการตอกเล็บตามด้วยใช้เหล็กบีบขมับเข้าเครื่องยืดแขนขาถ้าหากยังปากแข็งก็เอาเหล็กแดงๆทิ่มตามตัวสุดท้ายเอาร่างกายเปลือยของผู้ต้องสงสัยขึ้นแขวนโยงกับรอกและถ่วงน้ำหนักที่เท้าห้อยแขวนไว้จนกว่าจะยอมรับสารภาพการล่าแม่มดจนผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆจนถึงคริสตศตวรรษที่ 17 จนกระทั่งกินระยะเวลานานหลายร้อยปีการกล่าวหาบุคคลต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายกับการทารุณกรรมต่างๆซึ่งไม่มีผู้ใดสามารถทนต่อการถูกทรมานได้ซึ่งผลของการสอบสวนเมื่อมีคำสารภาพที่แน่นอนคือการยอมรับความผิดว่าตนเป็นพ่อมดและแม่มดนั่นเองอีกบทลงโทษยอดฮิตสำหรับพ่อมดแม่มดนั่นก็คือการเผาทั้งเป็นพิธีการนี้ไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งเคยเกิดขึ้นมาใหม่แต่เป็นธรรมเนียมที่ตกทอดกันมาจากหลักฐานเก่าแก่ที่กล่าวถึงการเข่นฆ่าแม่มดที่ได้บันทึกไว้เมื่อ350 ปีก่อนนักเล่านิทานแห่งกรีกกล่าวถึงผู้หญิงนามว่าชีออลิแห่งเลมมอสซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดแห่งกรุงเอเธนและเธอก็ถูกเผาทั้งเป็นในเวลาต่อมาประเทศที่มีการทารุณกรรมมากที่สุดก็คือเยอรมนีเฉพาะเมืองเนมเบิร์กเพียงแห่งเดียวมีแม่มดถูกเผาทั้งเป็นกว่า600 คนการลงโทษนี้เริ่มตั้งแต่ปีค.ศ. 1609 ยิ่งคิดค้นเครื่องประหารที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่าไหร่จำนวนผู้ตายก็มากขึ้นเท่านั้นในเยอรมนีช่วงเวลาเพียง6 ปีนั้นผู้หญิงถึง368 คนจาก22 หมู่บ้านถูกประหารด้วยข้อหาที่กล่าวหาว่ามีทั้งชายและหญิงรวมกันมาจากทุกฐานะและทุกชนชั้นไม่น้อยกว่า 100,000 คนรวมทั้งฝรั่งเศสกับสกอตแลนด์ยอดของจำนวนผู้เสียชีวิตมารวมกันแล้วเป็นตัวเลขไม่น้อยกว่า 200,000 คนเลยทีเดียว
ถ้าใครชมแล้วชอบหรือถูกใจ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของทางช่องด้วยนะครับ
สถานีไลค์